พี่โจ
ครับ ใครยังไม่เข้ามาดี หายไปแล้ว ต่อไป we
โอ้ยังอีกเลย
หน้าสุดท้ายค่ะเขียนเลยแปลว่าพวกเรา
ครับ นั่นเป็นเจ้าลุงแล้วครับ
เดี๋ยวใช้ขยะ
พวกเรา
ก็เขียนค่ะ we แปลว่าพวกเรา W E we
แล้วเติมคำอะไรมึงรู้ยัง
แค่นั้นแหละ
we We are แปลว่าเป็นอยู่คือ พวกเราคือ
ครับ โลกบ
Goldfish fish แปลว่าปลา go แปลว่าทอง goldfish รวมกัน
ปลาทอง ปลาทอง
พวกเราเนี่ยคือปลาทอง We are goldfish ใครเลี้ยงบ้างที่บ้าน goldfish ปลาทอง
ครับเดี๋ยวผมเลือกก่อนนะครับ
ผมมีแต่ปลา
เคยเลี้ยง
fish ปลาทอง
ตายไปเลย มีแต่ปลาสวยงาม
บ้านคนบ้างบางคนบ้านบางบ้านเลี้ยงปลาทอง goldfish เลี้ยงเพื่อความสวยงาม
ที่บ้านผม มันตายหมดแล้ว
ปลาทองมันตายง่ายมากเลยมันไม่ค่อยแข็งแรง
ม่วงปลาทอง
ต่อไป we อีกแล้ว
ใช่
we แปลว่าพวกเรา we พวกเรา น้องป.3หัดเขียนตัวเล็กๆนะลูกนะ เขียนตัวเล็กๆไม่ต้องเขียนตัวใหญ่
เป็นคนเล็ก
ชอบ
แล้ว
ชอ
เพราะว่าพวกเราค่ะมัน
ใช่ เขียนตัวเล็กๆเลย like แปลว่าชอบ ปลาทองมันชอบอะไร swim ปลาทองมันชอบอะไร swim แปลว่า
แปลว่า
swim
อะไรอ่ะชิชุ่ม
อะไรคะ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
ปลาทองมันก็ต้องชอบว่ายน้ำสิ ถ้ามันไม่ว่ายมันเป็นยังไง
ตาย
ตาย
แสดงว่ามันตายแล้วมันไม่ว่ายอ่ะ We like to
อะ
swim. We like to swim. พวกเราเนี่ยชอบว่ายน้ำ ปลาอะไรไม่ว่ายน้ำก็ตาย
มันไม่ว่ายน้ำมัน
เธอดิเธอ มา
ก่อน
ต่อไป อ้าว favorite food favorite แปลว่าโปรดปราน นี่ปอคำศัพท์ไปแล้วใช่ไหม
เออ
favorite แปลว่าโปรดปราน food แปลว่าอาหาร อ้าว favorite food
แป๊บนึงนะ teacher
อาหารที่ปลาทองโปรดปรานคืออะไร
อาหารปลา
เยอะ
Food แปลว่าอาหาร อ้าว food เออปลาทองมันชอบอะไรนะ
ปันมัน
มีคนไปดู
อาหารปลาทองไงที่ปลาทองชอบ
อาหารเม็ดครับ
เออมีอาหาร
ปลาทองชอบกิน
อาหารที่มันเป็นเม็ดครับ
Our favorite food เขียนทันไหมลูกใครเขียนไม่ทันบอก Pellet
เขียนได้
Pellet เป็นขนมปังเม็ดกลมๆอ่ะ
ขนมปัง
ขนมปัง
เลี้ยงน้องได้ไหม
กลม
ครูครับ ไม่ผมไม่ได้ยินเสียงครูเลย
ใครไม่ปิดไมค์ปิดไมค์ด้วยลูก เสียงมันเข้ามา ปิดไมค์ด้วยค่ะ เดี๋ยวก็เวลาจะพูดค่อยเปิดนะคะ อ่ะ pellet pellet ก็คือขนมปังกลมๆเม็ดกลมๆอย่างนี้คล้ายกับอาหารปลา เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็น นี่เป็นขนมปังกลมๆแบบนี้เรียกว่า pellet
แล้วค่ะ
pellet
น้อง
and แปลว่าและ และ flakes flake ก็คือเกล็ดขนมปัง
เกล็ดขนมปัง
เรียกว่า flakes เป็นเกล็ดขนมปังนี่ปลาทองจะชอบมากเลย pellet and flakes ใครเขียนไม่ทันบอกนะคะ น้องป.3เขียนตัวเล็กๆลูกเขียนตัวเล็กจิ๋วจะได้เขียนพอ pellet and flakes
Teacher ครับเด็กหมด
Teacher ครับแบตผมหมดแล้วครับ
ชาร์จเลยลูก
ชาร์จแบตดีครับ
พร้อมน้ำไฟ
ไปเอาสายชาร์จ
ผมค่อยดูย้อนหลังได้ไหมครับ
อ่ะอย่าไปกันตาชาร์จแบตก่อนเร็ว ไปหมด teacher เหงาแย่เลย
แล้ว
ต่อไป we แปลว่าพวกเรา
ชาร์จแบต พวกเรา
Can แปลว่าสามารถ
สามารถ
สามารถแปลว่าสามารถ พวกเราสามารถ explore คำนี้ยากหน่อย แปลว่าสำรวจ We can explore explore แปลว่าสำรวจ สามารถสำรวจอะไรได้ Environment แปลว่าสิ่งแวดล้อม
Teacher แบตหนูก็หมดแล้วอะ
แล้วตู้จะปิดแล้วว่า
Environment สิ่งแวดล้อม ปลาทองเนี่ยมันสามารถสำรวจสิ่งแวดล้อมได้ด้วยการว่ายน้ำมันจะไวต่อสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมมาก เหมือนถ้าเกิดว่าน้ำเปลี่ยนอุณหภูมินิดเดียวมันก็ตายเลย ช็อกน้ำ
เรียบร้อยแล้ว
น้ำขาดออกซิเจนนิดเดียวมันก็ตายเลย
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว
Environment
มันเขียนไม่เคลียร์
Environment แปลว่าสิ่งแวดล้อม
โอ้เนี่ยทำ
อันนี้อ่านเรื่องเสร็จแล้วตอบคำถามมีคำถามกี่ข้อ
ระวังนะ
สี่ข้อ
สามข้อครับ
สี่ข้อ
มีคำถามแค่3 ข้อเอง
สี่ข้อค่ะ
ข้อใช่สามข้อ
ข้อ 2 3 4 4ข้อ
เปิดแล้ว
ข้อแรกก็ถามว่า What pet is this? What pet is this?
ว่า
What แปลว่าอะไร
อะไร
สัตว์เลี้ยงชนิดนี้คืออะไร สัตว์เลี้ยงชนิด
ปลาทอง
ปลาทอง ภาษาอังกฤษเรียกว่า goldfish ตอบค่ะ goldfish goldfish ปลาทอง
พี่เจ้ได้ยินหนูไหม
goldfish เห็นไหมคะ goldfish goldfish ปลาทอง
เจ้ได้ยินหนูไหม
อะไรคะ
ได้ยินหนูไหม
ได้ยินค่ะ
โอเคนี่ไงได้ยินเจ้แล้ว
พี่ได้ยินผมไหมคะ
ได้ยินค่ะ หนูตัวไหนคะ หนูหน้าหนู บ้านหนู
วัชรกรไม่มีสมุดครับ มีไปงานนี้ครับ
ไม่มีใบงานทำกับน้องไปก่อนวัชรกร เดี๋ยวค่อยมาเอา
ไม่ก็มีการไม่หาไม่มีอะไรงานแล้ว
ว่าตัวละครด้วย
มาทำกับน้องไปก่อน ช่วยน้องเขียนไปก่อน เอาไหม ต่อไปข้อที่2 What does it like to do?
Teacher แบตผมก็จะหมดแล้ว
Do แปลว่าทำ like แปลว่าชอบ What แปลว่าอะไร
โอ้ผม
ปลาทองมันชอบทำอะไร
ชอบว่ายน้
ชอบว่ายน้ำถูกต้องค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า
Swim.
ถูกต้องเอาไปเลย100คะแนน swim
Teacher คะหนูเข้ามาไม่ทันค่ะ
swim เอาที่ทันก่อน เดี๋ยวถ้าใครไม่ทันค่อยไปดูย้อนหลังเนาะ เอาที่ทันก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
swim แปลว่าว่ายน้ำ
Swim.
SWIM swim มาเขียนเลย ต่อไปข้อหน้าถามเกี่ยวกับอะไร food
Food อาหาร
Teacher คะหนูไม่ทันข้อหนึ่งค่ะ
ไม่ทันข้อหนึ่งนี้ค่ะ ข้อหนึ่งเห็นไหมคะ food แปลว่าอา
Food แปลว่า
เห็นค่ะ
หาร What is his favorite food? อาหารที่ปลาทองโปรดปรานคืออะไร
เกล็ดขนมปัง เกล็ดขนมปัง
ก็ไปเอามาตอบเลยค่ะ มีขนมปังกลมใช่ไหม
ขนม
ขนมปังกลมๆแล้วก็เกล็ดขนมปัง
ตอบทั้งสองชิ้นสองอย่างนี้ใช่ไหม teacher
ตอบสองอย่างเลย มีตืดตืดตืดกับแอน ตืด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 ไปลอกมา สองอย่าง ง่ายๆกลับไปดูข้างบนเมื่อกี้ที่เราอ่านเมื่อกี้ food อาหารที่ปลาทองโปรดปราน
พอดีว่าฉันขีดไม่ แป๊บนึงนะ teacher
อาหารที่ปลาทองโปรดปราน ข้อสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ข้อสุดท้ายแล้วอ่ะ
ข้อสุดท้ายถามว่า ใครแปลได้บ้าง
ข้อสุดท้ายถามว่าอะไรเหรอ
ใครแปลได้
พวกมันสามารถ
อะไรสามารถ
อะไรสามารถมีอะไร
พวกมันสามารถ
สำรวจได้ครับ
ได้เหรอ
เก่งมากเพราะแคนแปลว่าสามารถ ดูแปลว่าทำ อิดแปลว่ามัน
มันสามารถทำอะไร
สามารถทำอะไรได้ สิ่งที่มันสามารถทำ
ว่ายน้ำแล้วก็กินแล้วก็นอน
สิ่งที่มันสามารถทำเมื่อกี้เราอ่านไปแล้ว คือมันสามารถ
โอ้ย
สำรวจสิ่งแวดล้อม
สำรวจ
สำรวจไหนไปหาซิคำว่าสำรวจ explore เขียนยังไงที่แปลว่าสำรวจอะ ขึ้นต้นด้วยตัว E
โอ้ย เขียนผิดเขียนปากกาผิด
ตามด้วยตัว X แล้วมีตัวอะไรอีกไม่รู้ เขียนเอง explore ก็คือสำรวจสภาพแวดสามารถสำรวจสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยของมันได้
แค่นี้ยังไม่จบ
เขียนแค่คำว่าสำรวจค่ะ ไหม กันบ้าง
แล้วจะแม่ teacher
เสร็จแล้วครับ teacher
ไปสุดท้าย
เอ๋ แล้วก็ไปเนี่ย
หนูทำแล้ว teacher หนูทำแล้ว อันนี้หนูทำแล้ว
ใครยังไม่ทำบ้าง อันนี้เป็นเรื่องสัตว์
ผมยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ทำครับ
Giraffe lion cheetah deer tiger elephant monkey frog mouse
หนูทำเสร็จหมดแล้วว้าวว้าว
ทำยังไงรู้ไหมทำยังไง
ลากเส้นใช่ไหมลากเส้นค้นหาคำ
ลากเส้นค้นหาคำมาทำให้เป็นตัวอย่างหนึ่งข้อ
ค้นหาคำของ teacher fox อ่ะ V F O X F O X อ่ะ
มีทั้งแนวนอน แนวตั้ง แนวทะแยง ที่เจอคำว่าอะไรแล้วเนี่ย
Fox ง่าย teacher fox ง่ายมาก
frog
Teacher ครับ Teacher ครับ
ครับ
F O X
ถ้าคนเรียนเสร็จแล้วนี่ผมทำเสร็จแล้ว ออกได้ไหม
เป็นไงอ่ะ ออกไปไหนนะ
ผมทำเสร็จแล้วออกได้ไหมอะครู
ออกไปไหนเล่า
Teacher ระบายสีด้วยไหมอ่ะ
ไม่ตั้ง
ที่สัตว์อ่ะ
ตัวอย่าง ทำไม่เป็นยกมือ
ทำเป็น
สมมติว่าเราเจอคำว่า frog แล้วเราก็กาออก ตัวนี้เราเจอแล้วเรากาออก F O X frog
หนูกาที่ตัวอักษรได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะเราจะได้รู้ว่าคำว่า
ที่คือมัน
frog เราเจอแล้ว
ทำไปแล้ว
ไหนคำอื่นช่วยเพื่อนหาหน่อยเร็วใครหาเจอแล้ว ขีดหน้าจอเป็นไหม
ที่
Monkey monkey teacher.
มันมี option ที่เราสามารถจะวาดบนหน้าจอได้ ให้เราไปกดที่ปากกาเห็นไหม
อยู่ไหนวะ
option ที่เป็นปากกาค่ะ
อยู่ไหน อ๋อเจอแล้ว teacher
ไหนลองช่วยเพื่อนหา มีเพื่อนเจอคำว่า monkey มีเพื่อนเจอคำว่า monkey อย่าขีดมั่วตาขีดให้เป็นคำ
เออลบก่อน teacher ลบก่อน
ลบก่อน ลบก่อน ใครขีดมั่วลบออก มันมีเครื่องหมายยางลบเห็นไหมมีเพื่อนเจอคำว่า lion เออ ใครเจอคำว่าอะไรอีก
สาม
Oh, elephant
สาม
เจอคำว่า
elephant ช้าง
เจอคำว่าลูกกวางนี่ใช่ไหมไม่ใช่
Oh, deer กับ bear deer กวาง bear หมี โอ้เจอผิดหลายคำเลย มีใครเจอคำว่า tiger แล้วบ้าง tiger เสือ
ดู เจอแล้ว teacher
โอ่งเก่งมาก tiger เอาได้อ้าวมีอีกมีอีก cheetah เสือชีต้าเนี่ยเสือชีต้าวิ่งเร็วมากเลย cheetah ใครไม่ทำก็ดูมี mouse
Teacher เจอคำหนึ่งแล้ว
mouse หนู M O U S mouse มีคนเจอคำว่า cheetah แล้วพัฒนายเจอแล้วคำว่า cheetah นัชชานนท์นะนี่ เวลาหนูขีดมันจะขึ้นชื่อที่ teacher อ่านได้ cheetah
ครับ
giraffe มีคนเจอคำว่า giraffe
หนูเจอคำว่ายีราฟใช่
อะไร
ไม่
โตลบออกด้วย
อันนี้ว่าแล้ว teacher
giraffe หมดยัง
หมดแล้ว
นี่อะไรเนี่ยวงแดงๆไม่เป็นคำ ทันไหมใครที่ไม่ทันนั้นลอกไปเลย
ลอกไปเลยเยี่ยมทำให้แล้ว สีเหลืองของฉัน
Giraffe mouse cheetah tiger elephant
ฟอก
monkey
ฟอกก็คือนักจิ้งจอก
Frog สุนัขจิ้งจอก F O X frog
O X
อ่ะโอเค เรียบร้อย
มึงเหมาก็เนี่ยเอาไว้
ทำเองเนาะ
ออกจากปากกาแล้ว
นี่มาเวียนลูกกี่ลักเหมาไป
รู้วันหยุดปีใหม่หรือยัง เดี๋ยวจะแจ้งวัน
รู้แล้ว
วันหยุดปีใหม่
ไม่รู้นะ
เราจะหยุดกันวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์
ศุกร์นี้หรือเปล่าอ่ะ
วันศุกร์ที่ 31 ธันวาคม ก็วันจันทร์ที่ 3 มกราคมไหนให้หยุด
ก็วันศุกร์
ปีใหม่ไม่มีเรียน
แล้วก็วันศุกร์นี้สิ วันศุกร์ก็จะถึงใช่ไหม
วันศุกร์นี้ฉะนั้นป.5 ให้เลื่อนมาส่งงานวันพฤหัสนะ เพราะว่าวันศุกร์หยุดป.5 มาส่งงานวันพฤหัสโอเคไหม
โอเค โอเค
ป.3 มาลงวัน
พฤหัสหน้าพฤหัสนี้ค่ะ
วันพฤหัสมาตอนบ่ายนะคะ มาตอนบ่าย
พฤหัสหน้าพฤหัสนี้ไม่ได้ไปเรียน
ครูครับแล้วป.6
ป.6 ด้วยป.6 ด้วยมาส่งงาน วันพฤหัส
พฤหัสหน้า
ป .3ค่อยมาส่งวันพฤหัสใช่ไหมคะครู teacher
ใช่ค่ะป.3ก็ส่งวันพฤหัส
ป.6 ป.6 ก็
4 ป.5 ป .6 มาส่งวันพฤหัสหมดเลย
วันพฤหัสก่อน
แล้วก็วันศุกร์เราจะได้หยุด
วันพฤหัสที่ใกล้จะถึงนี้หรือเปล่า teacher ที่ไปส่ง
Yes,
โอเค
yes. แล้วก็มาส่งชุดเดิม มาส่งชุดนี้แล้วก็เดี๋ยวจะได้รับชุดใหม่ไปไว้ใช้ตอนปีหลังปีใหม่ เพราะว่าชุดนี้หมดแล้ว
โอเค แล้วสอบวันไหน
โอเค อ่ะใครมีคำถามบ้าง You have any
ไม่มีค่ะ
อ่ะไม่มี อ่ะไม่มีก็
ไม่มีค่ะ
ไม่มีก็